แอร์เสียงดังที่ตัวอยู่นอกบ้านนะครับที่เรียกว่า condensing unit หรือว่าเราเรียกภาษาไทยว่าคอยล์ร้อนมันดังผิดปกติ ดังจนนอนไม่หลับปิดแอร์แล้วก็สับเบรกเกอร์ เปิดดูภายในว่ามันมีอะไรที่หลุดหลวมน็อตอันไหนที่แตกหักเสียหาย มันจะมีลูกยางอยู่นะครับสำหรับยึดตัวพัดลมกับโครงแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ย มันแน่นหนาดีนะครับไม่ได้ หลุดหลวม ใดๆนะครับมันเพียงแค่ เก่าเฉยๆแต่ว่ามันยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่สำหรับในส่วนของคอมเพรสเซอร์ ผมจับโยกดู ก็เพราะว่าแน่นหนานะครับไม่มีหลุดหลวมออกมา แสดงว่าน็อตที่ฐานนั้นยังอยู่ในสภาพที่ล็อกได้แน่น ผมดูสภาพของใบ ของพัดลมคอยล์ร้อนก็ไม่พบว่ามันบิ่นแตกหัก แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าผมเจอ ความผิดปกติก็คือ ร่องรอยของ น้ำหนักถ่วงส่วนนี้มันหายไปนะครับจริงๆมันต้องมีแบบนี้ นี่ เจอแล้วครับนี่อยู่ตรงนี้ ใช่หรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน ใช่ด้วย ท่านผู้ชมครับนี่ผมเจอแล้ว นี่อ้าวหัก แตก โอ้ แผ่นที่เขาไปถ่วงใบพัดเนี่ยมันอาจจะเกิดการเป็นสนิมผุกร่อนจนมันไม่หนีบกับใบพัด แล้วพอใบพัดหมุน ก็หลุดแล้วก็กระเด็นมาโดนตะแกรงใบพัดแล้วก็ตกลงสู่พื้น เพราะว่าตรงคอยที่เป็นคอยล์ร้อนเนี่ยมันอยู่นอกบ้านและฝนก็สาดถึงนะครับก็สังเกตเห็นว่า มันเป็นสนิมค่อนข้างมากนะครับทีนี้วิธีการของผมก็คือผมจะหาวัสดุ อื่นๆหรือเหล็กที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่แทนไม่รู้ว่ามันจะช่วยให้ลดการสั่นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้00อยู่นะครับ ผมจะวางลงไป อ่านได้เท่ากับ 0.9 กรัมนะครับหรือว่าประมาณ 1 กรัมนั่นเองนะครับแต่ว่า ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านี่มัน เป็นสนิมกัดกร่อนไปเยอะมากแล้วแสดงว่าน้ำหนัก ก่อนหน้านี้มันจะมากกว่า 0.9 กรัมแต่ว่ามากกว่าเท่าไหร่นั้นผมต้องเดาเอานะครับผมคิดว่าผมควรจะหาวัสดุที่มีน้ำหนัก ประมาณ 1.3 1.5 กรัมนะครับก็คือเผื่อไว้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้คืออลูมิเนียมเส้นนะครับที่เขาใช้เดินสายไฟนอกบ้าน 0.3 กรัมมันเบาไปนะครับ ผมจะใช้พวกหางปลา หางปลา หนัก 3.2 กรัม ถ้าผมตัด นี่ผมแบ่งครึ่งนะครับ ดูซิว่า ครึ่งนี้เท่าไหร่ 1.5 กรัม โอ้ใกล้เคียงมาก ถ้างั้นผมเอาไป ตะไบออกอีกสักนิดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเอาแค่ 1.4 กรัม 1.3 กรัม ผมลดขนาดมันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักดู 1.3 กรัม โอ้ ผมพอใจมากครับ เอาเท่านี้แหละ 1.3 กรัม น่าจะใช้ได้ นี่ได้รูปทรงที่ใกล้เคียงกันแล้วครับ ตรงตำแหน่งที่มันหลุดออกก็คือตรงนี้นะครับ ที่เป็นรอยสนิมอยู่เนี่ยนะครับ ส่วนอันนี้ ก็คือเป็นของที่ยังไม่หลุด ต้องเอาไปใส่ในตำแหน่งเดิมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมทำความสะอาด คราบออกก่อนนะครับ มันหลวม ค่อนข้างหลวมนะครับ ผมจะ เคาะบีบเข้าไปหน่อย หยอดด้วยกาวร้อนนะครับ ผมปล่อยทิ้งเอาไว้สัก1 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวมาทดลองทดสอบกันครับ ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะครับ พบว่าการกระพือ การสั่นเนี่ยน้อยลงนะครับ นั่นก็คือ คิดว่าน้ำหนักที่ติดเข้าไปนั้นช่วยได้ แต่ว่ายังมีเสียงบางส่วนที่เป็นดังผิดปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวผมลอง หาดูลองเอามือไปขยับดูว่าตรงส่วนไหนที่ มันยังดังอยู่ ตรงนี้โดนไม่ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าใครเวลา ใครจะทำตามนะครับ ตรงนี้ห้ามเอามือเข้าไปใกล้นะครับ เพราะว่ามันมีไฟอยู่ แต่ว่าผมจะจับตรงโครงภายนอกนี่ครับ นี่ ถ้าผมกดเนี่ยมันเงียบนะฮะ เดี๋ยวผมจะปิดแอร์แล้วจะเปิดฝั่งนี้มาดูว่า อะไรที่มันยังดังอยู่ ว่า มันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรที่ ไปกระทบแล้วทำให้มีเสียงดัง มันอยู่แถวนี้ฮะมัน มีการกระพือ ย้ำอีกทีนะครับว่า ตอนนี้ผมไป สับเบรกเกอร์ลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีไฟ ถ้าเคาะตรงนี้นี่ได้ยินชัดเลยนะครับ เวลามันมีการสั่นเนี่ยไอ้ตรงส่วนนี้ก็จะมาชนกันนะครับจะเห็นว่า ตรงนี้เป็นรอยถลอก แล้วก็สายไฟตรงส่วนนี้นะครับมันไปกระแทกกับ ขอบ ของตู้ด้วยครับ มันฉีกขาดแล้วก็เสียรูปแข็ง อันนี้คือที่ผมไปซื้อมาใหม่ เส้นเล็กนะครับเป็นขนาด 3/8 เส้นใหญ่เป็นขนาด 5/8 ความยาวประมาณ2เมตรนะโดยประมาณที่ร้านนะครับเขาขายอยู่ที่เส้นนี้เนี่ย35 บาท เส้นนี้25 บาทนะครับ ตรงส่วนนี้นะผมก็ได้ ปรับปรุงแก้ไข โดยการเปลี่ยนสายที่มันไปเสียดสีอยู่กับขอบตรงนี้นะครับผมจะเอา ยางที่เป็น โฟมยางแบบนี้นะครับขนาด3มิล เอามารองไว้ตรงขอบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อว่านอกจากจะช่วยลดเสียงดังแล้วนะครับก็ยัง ลด ความเสี่ยงที่จะเกิดไฟฟ้าช็อตอีกด้วย พันรวบสายที่เป็นท่อทองแดงกับสายไฟเข้าด้วยกันด้วยเทปพันท่อแอร์นะครับเทปสีเทาแบบนี้มันเป็นเทปที่ไม่มีกาวในตัวนะครับ เขาขายม้วนนะครับม้วน มันจะโตกว่านี้2เท่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณม้วนละ10 บาทนะครับก็ มันจะช่วยให้ สายเนี่ยมันรวบเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ ดูเรียบร้อย มากขึ้นด้วยครับ ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะครับซึ่งเราก็จะได้ยินเสียง คอมเพรสเซอร์ดังนะครับคอมเพรสเซอร์เนี่ยดังอยู่แล้วนะครับคือแอร์ทุกเครื่องเวลาคอมเพรสเซอร์ทำงานมันก็มีเสียงดังตามธรรมชาติของมันแต่ว่าเสียงของโลหะกระทบกันวัสดุกระทบกันมันไม่มีนะครับเงียบแล้วนะครับ สรุปว่าแอร์ที่บ้านผมมีเสียงดังเกิดจากสายไฟที่ไปกระทบกับสิ่งอื่นนะครับกับท่อทองแดงแล้วก็กับตัวที่เป็นกล่องของคอยเย็น ส่วนเรื่องของพัดลมที่น้ำหนัก balance มันหลุดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นปัจจัยเสริมเฉยๆที่ให้มันเพิ่มความรุนแรงในการสั่นมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสมชายDIY วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามสมชายDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ